พี่น้องในเช้าวันนี้เราจะมาดูช่วง ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับเรายัง นำเอาคำอุปมาของพระเยซูคริสต์มาศึกษา แล้วก็ใคร่ครวญ เอาข้อคิดจากพระคำแต่ละคำอุปมามาใช้ในชีวิตของเรานะครับ ในเช้าวันนี้เป็นเรื่องของเมล็ดมัสตาร์ดนะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสามมาระโกบทที่สี่ แล้วก็ลูกาบทที่สิบสามนะครับ มีบันทึก ทั้ง สามเล่มนะครับพระกิตติคุณทั้งสามเล่มได้บันทึกเรื่องนี้นะครับ ผมให้หัวข้อนะครับวันนี้ว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะครับแต่เวลาเริ่ม เริ่มจากเล็กๆแล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น เอเมนไหมครับนะเราจะมาดูพระธรรมของพระเจ้าเราจะอ่านแล้วก็มาใคร่ครวญศึกษาด้วยกันนะครับ มัทธิวบทที่สิบสามข้อสามสิบเอ็ด สามสิบสองกล่าวว่า พระองค์ยังตรัสอุปมาอีกเรื่องหนึ่งให้เขาทั้งหลายฟังว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด เมล็ดหนึ่ง ซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตน เมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวงแต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่น และเติบโตเป็นต้นไม้จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ ในพระธรรมมาระโกนะครับเรามาอ่านกันนะว่าบันทึกอย่างไรนะมาระโกบทที่สี่ข้อสามสิบถึงสามสิบสองนะบันทึกไว้ว่า พระองค์ตรัสอีกว่าแผ่นดินของพระเจ้าจะเปรียบเหมือนสิ่งใด หรือจะแสดงด้วยอุปมาอย่างไร ก็เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่งตอนที่เพาะลงในดินก็เล็กกว่าเมล็ดทั้งปวง ทั่วทั้งแผ่นดินแต่เมื่อเพาะแล้วจึงงอกขึ้นจำเริญโตใหญ่ กว่าผักทั้งปวงและแตกกิ่งก้านใหญ่พอให้นกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ในร่มนั้นได้ ในพระธรรมลูกานะครับบทที่สิบสามข้อที่สิบแปด สิบเก้าบันทึกอย่างนี้ว่า พระองค์ตรัสว่าแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเหมือนสิ่งใด และเราจะเปรียบแผ่นดินนั้นกับอะไรดี ก็เปรียบเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆที่คนหนึ่งเอาไปปลูกในสวนมันงอกขึ้นเป็นต้นใหญ่ และนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้น พี่น้องนี่คือ คำอุปมาที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสสอน ประชาชนในช่วงเวลานั้นที่มาฟังคำสอนของพระองค์เนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ พระองค์ยกคำเปรียบเปรยคำอุปมานี้ เล่าให้กับพวกเขา พี่น้องครับมีความหมายมันมีรายละเอียดนะครับของคำอุปมาที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ด้วยกัน นะครับ เมล็ดมัสตาร์ดมันมันเป็นผักนะเป็นผักชนิดหนึ่ง เอ่อเหมือนภาพที่ผมเอามาเป็น cover คือมันเป็น ทุ่งคือเวลาเพาะลงไปมันมันออกมาออกดอกเนี่ยสวยงามมากสีเหลืองนะครับในภาพนี้ มีภาพของเมล็ดแล้วก็ดอกมัสตาร์ดนะครับ แล้วก็ เมล็ดมัสตาร์ดที่เอาไปแปรรูปเนาะเป็นผงแล้วก็ สกัดน้ำมันจากเมล็ดมัสตาร์ดมาใช้ มีผลมีมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาไปปรุงอาหารนะครับนะชะลอความแก่นะเป็น เป็น สารที่มีสารยับยั้งการเติบโตของมะเร็งด้วยนะครับนะมีมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ในพระคำของพระเจ้าเนี่ยเป็น คำเปรียบเทียบให้เราได้เห็นถึงแผ่นดินของพระเจ้านะที่ เป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดนี้ที่เล็กๆเพาะลงไป ในไร่ ในสวน แน่นอนมันต้องเป็นพื้นดินถูกไหมครับเนาะเพาะลงไปและตอนตอนแรกเนี่ยมันเล็กมาก นะแต่เมื่อมันงอกขึ้นมาเติบโต มันก็เติบใหญ่กว่าผักอื่นๆนะครับแล้วก็ แผ่กิ่งก้านจนสามารถที่จะให้นกในอากาศเนี่ยมาทำรังได้นะครับพี่น้องเรานึกถึงผัก กวางตุ้ง ที่ที่เราปลูกในประเทศของเราถูกไหมมันก็ต้นเล็กๆนะมันก็ ถ้าจะให้นกมาทำรังก็คงจะไม่ไม่เหมาะเนาะแต่ว่าเม็ดมัสตาร์ดเนี่ยมันโตกว่านั้นนะครับมันเป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันโตใหญ่แล้วก็ สูงเกือบเท่าๆกับคนเนี่ยมันก็สามารถที่จะแผ่กิ่งก้านแล้วก็นกสามารถที่จะมาอาศัยทำรังนะได้นะครับนี่คือคำเปรียบเปรย พี่น้องครับถ้าเราย้อนกลับไป อ่านเรื่องราวข่าวประเสริฐหรือแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์เริ่มต้น นะจากสาวกของพระองค์สิบสองคน ผ่านไป สองพัน ปีณเวลานี้เป็น สองถึงสาม พันล้านคนที่ ขยายออกไปทั่วโลกนะครับและมันจะขยายออกไปแผ่นดินของพระเจ้าจะขยายออกไปมากขึ้นมากขึ้นนะครับ จน ทั่วโลกนะทุก เผ่าพันธุ์ทุกภาษาทุกประเทศได้ยินข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเยซูเรื่องราวแผ่นดินของพระเจ้านะ จนสุดปลายแผ่นดินโลกจะไม่มีใครเหลือเลยที่จะไม่ได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกในเวลานั้นที่ สาวกของพระองค์และผู้คนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า เอ๊ะพระเยซูคริสต์กำลังเล่าเรื่องนี้จุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับนะแต่ณเวลานี้เราเข้าใจเรารู้แล้วว่ามันคือการขยาย ของแผ่นดินของพระเจ้าอย่างอัศจรรย์นะครับ ในพระคำของพระเจ้าเรามาดูข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าร่วมกันนะครับ เมล็ดมัสตาร์ดนะ เป็น เป็นผักชนิดหนึ่งที่นิยมเพาะลงไปแล้วก็ปลูกและในเวลานี้นะครับมีหลายที่หลายแห่งกลายเป็น หว่านลงไปเพื่อที่จะกลายเป็นแปลงดอกไม้ที่สวยงามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนื้อสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะครับ เราต้องเพาะลงดิน แล้วก็เมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดอื่นๆแล้วมันต้องงอกงามขึ้นงอกขึ้นมาแล้วก็ต้องเติบโต เติบโตแล้วก็เป็นประโยชน์นะต่อ คนรอบข้างนะต่อนกนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้า เรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้า ถูกหว่านลงไปในแต่ละที่แต่ละแห่งนะแล้วถูกหว่านลงไปในชีวิตของเราถ้าชีวิตของเรา เป็นไร่นา ของพระเจ้า ที่เมล็ดแห่งข่าวประเสริฐถูกหว่านลงไป ตอนนี้ เมล็ดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะ มันงอกขึ้นมาไหม เราเป็นดินที่พระวจนะคำของพระเจ้าเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเจ้าถูกหว่านลงไปในชีวิตของเรา ข่าวประเสริฐนั้นพระคำของพระเจ้านั้นมัน งอกขึ้นมาหรือเปล่า มันอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโต เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้านำเรานะขอให้เรามีชีวิตที่เป็นเหมือนไร่นาที่พระคำของพระเจ้าหว่านลงไปแล้วมันจะไม่เหมือนเดิม มันจะงอกงามขึ้นในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ แล้วมันก็จะเติบโตเติบใหญ่แล้วก็ เกิดผลแล้วก็มีผลต่อคนรอบข้างนะคนรอบข้างสัมผัสแล้วก็เห็นถึง ประโยชน์หรือเห็นถึง ความสว่างหรือเห็นถึงความรักของพระเจ้าในชีวิตของเราได้ เอเมนไหมครับนะเราจะไม่เป็น ไร่นาที่ เมล็ดของข่าวประเสริฐถูกหว่านลงไปแล้วมันไม่งอกขึ้น นะเราจะไม่เป็นผืนดินที่มัน มันแข็ง มันไม่สามารถที่จะเพาะอะไรลงไปได้นะเราจะเป็นดินที่เป็นดินดีพร้อมที่จะให้ พระคำของพระเจ้าถูกหว่านลงไปแล้วก็พร้อมที่จะ งอกขึ้นมาเติบโตนะครับ เนาะ ใน ชีวิตของเราพี่น้องครับเมื่อเรา ได้พระคำของพระเจ้าแล้วก็เติบโตแล้วก็เข้มแข็งแล้วเราจะต้องเอา พระคำของพระเจ้าเนี่ยหว่านออกไปเนาะ งานที่เรา จะเอาพระคำของพระเจ้าแบ่งปันออกไปเราเราเรียกว่าการเป็นพยาน นะเรื่องราวของพระเยซูคริสต์การเป็นพยานเรื่องพระชนะคำของพระองค์แบ่งปันพระคำของพระองค์แบ่งปัน ลักษณะของพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราเนี่ยออกไปให้กับคนรอบข้างให้คนรอบข้างประจักษ์แล้วก็สัมผัส เห็นชีวิตของเราได้นะครับเราจะต้องเพาะลงไป ในผู้อื่น ในคริสตจักรในชุมชนในสังคม ฉะนั้น เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้พี่น้องครับตอนเริ่มต้นมันเล็กๆนะครับนะ มันเล็กๆอยู่แต่ว่าเราจะไม่มองเพียงแค่สิ่งที่เราทำลงไปนั้นมันมันเล็กมันไม่สามารถที่จะเกิดผลได้มันไม่สามารถที่จะขยายไปได้นะครับเพราะมันเล็กเหลือเกินนะครับพี่น้องครับงานของพระเจ้าเรื่องราวของพระเจ้าแผ่นดินของพระเจ้าถูกหว่านลงไปในแต่ละที่แต่ละแห่ง จุดเริ่มต้นเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ สิบสองคนที่เริ่มต้นนะครับณเวลานี้ขยายออกไปเป็นหลายพันล้านคน และในชุมชนของเราหากเราเป็นเมล็ดแห่งความเชื่อที่อยู่ใน องค์กร อยู่ในชุมชนอยู่ในหน่วยงานหรืออยู่ในที่ใดที่หนึ่งณเวลานี้ท่านอาจจะเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เชื่อในพระเจ้าท่านอาจจะเป็นคนเดียวที่อยู่ในองค์กรที่เชื่อในพระเจ้าท่านอาจจะเป็นคนเดียวในหมู่บ้านหรือในชุมชนนะครับ อยากจะบอกว่า ท่านเป็น เมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดแห่งความเชื่อเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐที่ถูกหว่านลงไปในนั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะเล็กกว่า ผักอื่นๆหรือเมล็ดอื่นๆหรือ สิ่งอื่นใดที่อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่ของท่านนะขอให้ท่านได้ มีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าท่านจะเกิดผลใหญ่โตได้เอเมนไหมครับจะเป็นเหมือนต้นมะสัตว์นี้ที่ถูกหว่านลงไปแล้วมันงอกงามขึ้นมาแล้วมันเติบโตมันแผ่กิ่งก้านออกไปและมีอิทธิพลต่อคนรอบข้างแล้วก็คนรอบข้างสามารถที่จะมาพึ่งพิงเราได้มาพึ่งพระคุณความรักของพระเจ้าได้มาพึ่งพระเมตตาของพระเจ้าได้ มาพึ่งร่มพระคุณของพระเจ้าได้เอเมนนะครับเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะไปเพาะลงไปในผู้อื่นมันจะต้องงอกขึ้นมาในชีวิตของเราก่อน ความรักที่พระเจ้าทรงเพาะลงไปในชีวิตของเราพระองค์ทรงให้ ความรักกับเราความรักนั้นมันเติบโตขึ้นมาไหมเหมือนจากบทเพลงที่เราได้ร้องไปนะครับ ความรักเมื่อวาน มัน นะมันมากขึ้นมันมากกว่าวันก่อนนะ ความรักที่เรามีต่อพระเจ้าในวันนี้มันมากกว่าเมื่อวานและเรา ต้องมีความรักที่มากขึ้นในวันพรุ่งนี้มากกว่าวันนี้ เอเมนไหมครับเมื่อความรักนั้นมันเติบโตขึ้นในชีวิตของเราพี่น้องครับวันหนึ่งมันก็ต้องออกดอกแล้วก็ออกผลแล้วผลนั้นมันก็จะแพร่ขยายกระจายเป็น เมล็ดพันธุ์มัสตาร์ดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับฉะนั้น เมื่อท่านอยู่ในพื้นที่ใดขอให้ท่านเป็น เมล็ดมัสตาร์ดที่งอกขึ้นในพื้นที่ ในที่ ที่ทำงานของท่านโรงเรียนของท่านสถาบันของท่านนะครับหน่วยงานของท่านนะถึงแม้ว่ามันจะเล็กๆแต่วันหนึ่งมันจะเติบโตขึ้นนะครับเนาะ เราจะต้องเติบโตขึ้นและจะต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีการเติบโตที่แบบสุดแล้วพอแล้วไม่โตอีกต่อไปแล้วไม่มีนะครับจะมีก็ต่อเมื่อวันที่เราได้พบกับพระเยซูวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับเรา วันที่เราได้จากโลกนี้ไปนี่คือโตเต็มที่แล้วสมบูรณ์แล้วนะครับไม่โตอีกต่อไปแล้วแต่ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ เราต้องโตต่อไปต้องเติบโตอย่างต่อเนื่องต้องเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนั้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับมันไม่มีเพดานมันมีแต่ชั้นที่สองชั้นที่สามแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ความคิดของเราเป็นเพดานจำกัดความการเติบโตของเรา อย่าให้ความคิดของเราเป็นเพดานนะจำกัด การเติบโตในทางของพระเจ้าในชีวิตของเราเราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะจน มี ผลต่อคนรอบข้าง มีผลต่อคนในชุมชนมีผลต่อคนในพื้นที่ของเราเนาะไม่ว่าการเติบโตนั้นจะเป็นการเติบโตใน ทางฝ่ายวิญญาณเนาะในทางของพระเจ้านะครับตอนเริ่มต้นเรามาเชื่อในพระเจ้าเรา เป็นผู้เชื่อใหม่เราค่อยเรียนรู้แต่เวลาผ่านไปเราก็เติบโตขึ้นเราก็ทำงานนะเป็นประโยชน์แล้วก็ เป็นพระพรต่อคนรอบข้างด้วยการแบ่งปันด้วยการเล่าเรื่องที่เราได้รับจากพระเจ้านะครับให้กับคนอื่นให้กับคนรอบข้างเราก็เติบโตขึ้นระดับหนึ่งนะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ เริ่มที่จะนำบทเรียนที่เราได้มาสอนคนที่เราเรานำเข้ามาเชื่อแบ่งปันให้กับเขานำเขาแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับเขาเป็นแบบอย่างให้กับเขาแล้วเราก็จะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนะครับนะพอเติบโตขึ้นในคริสตจักรเราก็สามารถที่จะสอนคนที่เรา นำเข้ามาเชื่อ ให้เป็นผู้นำ เราก็จะสอนแทนที่เราจะสอนเพียงแค่ผู้เชื่อเราก็กลายเป็นผู้ที่ฝึกคนอื่นให้เป็นผู้นำต่อไป เราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ในทางของพระเจ้า มากขึ้นไปจนเรียนรู้แล้วก็เข้าใจ พระเจ้าพระประสงค์ของพระองค์มากขึ้นแผนการของพระองค์มากขึ้นรู้จัก สถานการณ์ต่างๆแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ตอบสนองสถานการณ์ต่างๆได้ดีมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น การเติบโตจะเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆพี่น้องในช่วงเวลานี้ให้เราได้ประเมินชีวิตของเราว่า เราเป็นเมล็ดมัสตาร์ดที่งอกงามขึ้นไหม เราเป็นเมล็ดมัสตาร์ดที่มันเติบโตไหมเราเป็นเมล็ดมัสตาร์ดที่ เป็นพระพรต่อคนอื่น แค่ไหนแล้วอย่างไรในเวลานี้นะครับขอพระเจ้านำเรานะครับในเวลานี้เราสังเกตดูที่พระคำของพระเจ้าเรื่องราวของพระเจ้าถูกเพาะลงไปในชีวิตของเรานะถ้าเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องของวินัยวินัยในชีวิตของเราเติบโต ออกไปแล้วก็มีวินัยมากขึ้นมากขึ้นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ การประกาศการเป็นพยานนะการแบ่งปันข่าวประเสริฐ ตั้งแต่เริ่มต้นตอนนี้เรากระตือรือร้นในการแบ่งปันข่าวประเสริฐมากขึ้นมากขึ้นเรามีความสุขกับการแบ่งปันข่าวประเสริฐการเป็นพยานมากขึ้นมากขึ้นแค่ไหนอย่างไรนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับพี่น้องครับคนในครอบครัวของเราได้สัมผัสความรักของพระเจ้า ในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหน เรารักคนรอบข้างมากแค่ไหนเรารักคนในชุมชนมากแค่ไหนเรารักคนหลงหายมากแค่ไหนเรารักประเทศมากแค่ไหนเรารักคนรอบข้างรักศิษยาภิบาลรักผู้นำของเรามากขึ้นแค่ไหน สิ่งเหล่านี้ พี่น้องเป็นผู้ที่สามารถตอบได้ว่าเรารักคนรอบข้างแค่ไหนอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราในเช้าวันนี้นะครับที่เราจะนำเอาข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้ามาประเมินแล้วก็มา ใคร่ครวญเพื่อที่ชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ พี่น้องครับเมื่อเราเป็น เมล็ดมัสตาร์ดที่เติบโตขยายขึ้นเราจะมีความสุขในชีวิตเราจะมีสันติสุขฉะนั้น สิ่งที่หลายครั้งเราไม่กล้าที่จะเป็นเมล็ดมัสตาร์ดที่เป็นพรหรือเติบโตเกิดผลเพราะเราคิดตอนที่มันใหญ่แล้วแล้วก็เราคิดว่ามันจะต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วการที่จะเป็น ต้นมัสตาร์ดที่เป็นพรหรือเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างนั้นเริ่มจากเล็กๆนะครับจากวินัยเล็กๆจากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ เราไม่อาจที่จะอ่านพระคำของพระเจ้า ทั้งเล่มนะหกสิบหก เล่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บทแล้วก็ สามหมื่น กว่าข้อ ภายในอาทิตย์เดียวหรือไม่กี่วัน ถูกไหมครับเราก็สะสมอ่านทุกๆวันทุกๆวันนะครับจากเล็กๆเนี่ยไปเรื่อยๆอย่างสัตย์ซื่อ แล้วมันก็สามารถที่จะอ่านได้ทั้งหมดได้นะครับพี่น้องที่เข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้าในแต่ละเช้านะครับผมก็นำพี่น้องอ่านทุกเช้าทุกวัน มาครบสองรอบแล้วนะครับพระคัมภีร์นะตอนนี้มันขึ้นรอบที่สามแต่เราก็สรุปเป็นภาพรวมมากขึ้นในเวลานี้นะครับ มันเริ่มจากเล็กๆในที่สุดมันก็จะ cover ได้ งานของพระเจ้าในประเทศไทยก็เริ่มจากเล็กๆนะครับการอธิษฐานก็เริ่มจากเล็กๆนะผมก็ไม่คิดว่าวันนี้การอธิษฐานอวยพรพลิกฟื้นประเทศไทยมันจะขยายไปแล้วก็มีพี่น้อง จากหลายจังหวัดนะทางภาคอีสานก็มีภาคเหนือก็มีภาคใต้ กรุงเทพพี่น้อง เราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ตอนแรกก็เริ่มจากเล็กๆนะครับจากมือถือจาก ตอนแรกไม่ได้มีการถ่ายทอดออนไลน์นี้ด้วยซ้ำไปนะครับเริ่มจากการที่เราเข้ามาอธิษฐานในแต่ละเช้านะแล้วก็ ทำอย่างสัตย์ซื่อ นะยังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนยังไงแต่เพียงแค่เอาเราอยากจะเข้ามาที่ฐานนมัสการพระเจ้าในพระนิเวศของพระเจ้าแต่เช้าตรู่ทุกวันแค่นั้นเองนะครับแล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะสามารถทำได้ทุกวันอย่างต่อเนื่องมา เจ็ดแปด ปี เราก็ไม่คิดแต่เมื่อเราเริ่มจากเล็กๆมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นและในเวลานี้สิ่งที่เรากำลังทำต่อเนื่องก็คือการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเรา มีนิมิตที่จะบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรในแต่ละจุดแต่ละที่แต่ละแห่งเราก็เริ่มจากเล็กๆนี่แหละนะครับแล้วก็ขยายออกไป นะเริ่มจากคนเริ่มจากคนที่เปิดใจเพียงเล็กๆน้อยๆเราก็ทำอย่างสัตย์ซื่อนะรอคอยแล้วก็อยู่ในเวลาของพระองค์แล้วมันจะใหญ่โตขึ้นไปเองนะครับแล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยทั้งประเทศจะได้รับพระพรจากพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพระพรประเทศไทยจาก พี่น้องผู้เชื่อในประเทศไทยที่สัตย์ซื่อเริ่มจากเล็กเราจะไม่คิดเล็กนะแต่เราคิดใหญ่นะแต่ความคิดใหญ่ที่เราคิด เหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่มีนิมิตใหญ่นั้นเราเริ่มจากเล็กๆนะครับ นะเราจะไม่เริ่มแบบใหญ่ๆเพราะว่าเวลาเริ่มใหญ่เนี่ยมันเกินกำลังของเราเราก็เริ่มเล็กๆสิ่งที่ เกินกำลังของเราที่เราไม่สามารถทำได้พระหัตถ์ของพระเจ้า จะเติมเต็มจะเสริมกำลังเราเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือสิ่งที่เป็นข้อคิด จากพระคำของพระเจ้าที่มาถึงเราในเช้าวันนี้ และอะไรคือสิ่งที่เราจะตอบสนองต่อพระชนะคำของพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำอุปมาเรื่องเมล็ดมัสตาร์ด ทำให้เราได้มองเห็นภาพใหญ่ เราได้เห็นวิสัยทัศน์ที่มาจากพระองค์มีนิมิตที่มาจากพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าถึงแม้จะเป็นนิมิตที่ใหญ่เกินกำลังของเรา จะเป็นวิสัยทัศน์ที่เกินความสามารถของ ความเป็นมนุษย์ของเราแต่เราเชื่อว่า เราสามารถที่จะเริ่มจากจุดเล็กๆอย่างสัตย์ซื่อ อย่างสม่ำเสมออย่างมีวินัยพระองค์เจ้าข้าและในวันหนึ่งเราสามารถที่จะไปถึง นิมิตใหญ่ที่พระองค์ทรงให้เราเห็นได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ขอให้เราได้ เดินอยู่ใน แผนการของพระองค์ อย่างเชื่อฟังพระองค์เจ้าข้า ขอให้ชีวิตของพี่น้องที่เข้ามาไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนถึงแม้จะเป็น จุดเล็กๆของสังคม ขอให้เขาได้ยืนหยัดที่จะไม่ยอมให้สิ่งรอบข้างมามีอิทธิพลบดบังเขาที่เขาจะเติบโตแล้วก็เข้มแข็งพระองค์เจ้าข้าและขอให้ เป็นพระพรต่อคนรอบข้างต่อชุมชนต่อ หน่วยองค์กรนั้นๆพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าเมตตานำพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเติมเต็ม ในชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะครับ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเชื่ออวยพรแล้วก็นำพาพี่น้องทุกๆคนเนาะเราจะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์